วันนี้เราจะมี guest สองท่านสุดสวย อยากรู้ไหมครับว่าคือใคร ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับน้องทิว
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยแนะนำตัวหน่อยว่าเฮ้ยชื่ออะไรทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ แอมเวย์ ได้ยังไงครับผม
โอเค
พี่ขวัญก่อนเลยฮะ
ได้ค่ะ ก็ขวัญใจนะคะก็ขวัญจบการศึกษาแล้วค่ะ จากคณะมนุษยศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นคนเชียงใหม่อ่านะคะ ก็ปัจจุบันทำงานประจำนะคะ เป็น เอ อี นะคะ ในด้านของสื่อโฆษณานะคะ แล้วก็ทำธุรกิจ แอมเวย์ ควบคู่กับงานประจำไปด้วยอ่านะคะ
อืม
ถามว่าตัดสินใจเนาะเรารู้จักธุรกิจได้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่โปรเจกต์นะคะ เป็นคนที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่แล้ว ควบคู่กับตอนที่เราทำงานประจำนะคะตอนนั้นเนี่ยก็มีโอกาสเนาะได้เปิดบริษัทเนาะทำธุรกิจเกี่ยวกับเปิดบริษัทเกี่ยวกับด้านโฆษณานะคะกับเพื่อนนี่แหละนะคะ
อืม
แต่ตอนนั้นเองเนี่ยเราก็มีเพื่อนสนิทเราเนี่ยที่ไปเจอกันที่อเมริกาเนาะเมย์กับจิ๊บนั่นเองค่ะเพื่อนสนิทขวัญเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจแอมเวย์ไปด้วยนะคะแต่ปรากฏว่านะคะสองปีผ่านไปนะคะธุรกิจเรากลับ
ครับผม อืม
drop ลง drop ลงนะคะธุรกิจเพื่อนเรากลับโตขึ้นโตขึ้นเราก็เอ๊ะ
สวนทางเลย
สวนทางนะคะเราก็เอะใจนะคะเราก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างเนาะที่เราได้ได้ได้พูดคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนก็เลยได้มาเล่าสู่ธุรกิจนะคะให้กับเราได้รู้จักนะคะตอนนั้นเองเนี่ยเราก็เลยเอ่อเริ่มเข้ามาศึกษานะคะแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจ
อืม อืม
แอมเวย์ นะคะจริง ๆ แล้วขวัญเปิดใจกับเรื่องของด้านของสุขภาพความงามเพราะเราเป็นคนเนี่ยรักความสวยอ่านะคะ
ครับ อ๋อ
เราว่าเป็นผู้หญิงอย่าอยู่สวยจริงไหมคะอ่าก็เลยเปิดใจจากสินค้าด้วยแล้วก็เรื่องของด้านสุขภาพความงามแล้วก็เลยเข้ามาสู่ธุรกิจค่ะก็ประมาณนี้
ครับผม อ่าโอเคนะครับโอเคมาถึงน้องทิวบ้างเราล่ะเป็นเรื่องราวเป็นยังไงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะทิวลิปนะคะ ก็จบการศึกษาแล้วเหมือนกันค่ะเอ่อจากที่คณะ International Business นะคะ มหาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดค่ะ แล้วก็ปริญญาโทที่มหาลัยเอ่อ University of Hertfordshire ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทำงานประจำอยู่ด้วยค่ะ เป็นในเรื่องของ International Trading ค่ะ ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ก็เจอ แอมเวย์ ก็จากเพื่อนเหมือนแบบพี่ขวัญเลยนะคะ แต่ว่าเป็นเพื่อนสมัยตอนปริญญาตรีเนาะ แต่เราก็เห็นเขาทำตั้งแต่แบบปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะคือเรายังไม่ได้แบบเปิดใจอะไรมากเนาะ แต่พอเราไปเรียนต่อปริญญาโทอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะเป็นแบบถูกเวลาด้วยค่ะเออ
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสแบบเออมาลองฟังดูก็ได้ เออ ก็เลยมารับข้อมูลก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เจอเพื่อนนะ เพราะตอนนั้นนะทิวอยู่อังกฤษ
เออ
ก็ได้ฟังผ่านออนไลน์อะค่ะ
ซูมคุยกันอะไรประมาณนั้น
ใช่ ซูมคุยกันซูมอย่างเดียวเลยนะคะ
อ่า
พอลองได้แบบรับข้อมูลมากขึ้น รับข้อมูลไปเรื่อย ก็เลยเริ่มเปิดใจ ก็เปิดใจจากผลลัพธ์เลย <laughs> เห็นเห็นรายได้เพื่อนแล้วแบบโอ้
โอ้โห
ใช่ จากผลลัพธ์จากไลฟ์สไตล์ แล้วก็จากแบบว่าเออโปรไฟล์ของคนที่เออพี่ๆหลายๆคนที่ทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นว่าเฮ้ยก็มีแต่คนแบบมีศักยภาพทั้งนั้นเลย มันก็ทำให้เรายิ่งมั่นใจในตัวธุรกิจนี้มากขึ้นค่ะ
ว้าวโอเคนะครับเรียกได้ว่าเห็นผลลัพธ์เสร็จปุ๊บนี่คือชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เลย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น
<laughs> โกโกวา
เพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ทำโปรเจกต์ แอมเวย์ ไปด้วยถูกไหม
ใช่
อ่ะ
ใช่ค่ะ
คิดยังไงกับคำว่าหมดยุคมีรายได้ทางเดียวแล้วอ่ะพี่ขวัญก่อนเลยครับ
ยังมีรายได้ทางเดียวกันอยู่เหรอคะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะคะต้องบอกว่าอย่างที่ขวัญแนะนำตัวเองไปเนาะว่าจริงๆขวัญเป็นแบบเหมือนเจ้าแม่โปรเจกต์เนาะก็เป็นคนที่ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่เจอธุรกิจหรืออะไรที่มันทำให้เราสามารถแบบ
อืม
สร้างผลลัพธ์ได้แบบมากมายนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าพอมาเจอธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรรายได้เรามันเพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดดด้วย
อืม
นะคะก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามีรายได้หลายกระเป๋าค่ะรถยนต์ยังมีล้อไหลเลยชีวิตเราจะไม่มีได้ยังไงอ่าจริงไหม
อ่า เออ
เพราะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้อะเพราะว่าเราเราไม่รู้หรอกว่าอีกห้าปีสิบปีหรืออนาคตอะค่ะใครจะไปคิดว่าตอนนี้มีโควิดจริงไหมคะ
อืม
อย่างนั้นอนาคตขวัญก็ไม่รู้ค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแผน A แผน B มีรายได้เนี่ยหลายๆทางเนี่ยก็ดีกว่ามีทางเดียวอยู่แล้วอืมอันนี้ก็เลยคิดว่าส่วนตัวนะคะก็รู้สึกว่าเออเราเป็นคนชอบแบบถ้าตอบแบบนางงามก็ตามนี้เลยนะคะแต่ถ้าตอบแบบตัวต้นนะคะอยากรวยค่ะ
ครับผม
<laughs> ชอบเงินค่ะแค่นั้นเองเนาะก็ประมาณนี้
ถูกต้องเพราะผมคิดว่าโอ้โหทุกเรื่องในชีวิตมันต้องใช้เงินอยู่แล้ว
ใช่ใช่
และทุกคนก็ส่วนใหญ่เรามีเงินไว้ก็ดีกว่า
ใช่
อ่าโอเคอ่ะน้องทิวล่ะคิดว่าไง
ค่ะก็คล้ายๆกับพี่ขวัญเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็อยากรวย <laughs> เออแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคือจริงๆอ่ะทิวก็เติบโตมากับแบบครอบครัวที่เขาก็ไม่ได้ทำแบบอย่างเดียวมาก่อนด้วย คืออย่างคุณแม่ก็มีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็หลายหลายตัวเลยค่ะแล้วอย่างคุณพ่อก็แบบทำงานบริษัทเนาะทำงานประจำคือมันก็ทำให้เราแบบเหมือนเติบโตมาแล้วก็เหมือนมีโอกาสดีๆในชีวิตเยอะอะค่ะดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราแบบพอโตขึ้นเนี่ยเราก็คงไม่มีรายได้ทางเดียวอืมก็เลยแบบอ่ะในระหว่างเรียนอ่ะก็แบบหาอะไรทำไปด้วยเจ้าแม่โปรเจกต์มันก็ <laughs> ก็แบบเอางานพาร์ทไทม์ทำลองทำธุรกิจส่วนตัวเองก็คือลองมาแบบหลายอย่างเลยเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับแอมเวย์แล้วก็อ่ะต้องลุยทำไปด้วยนะคะคือจริงๆอ่ะเมื่อก่อนเนี่ย เออทำยากกว่านี้อีกเนาะแต่ว่าในยุคนี้คือมันก็เป็นแบบออนไลน์กันหมดแล้วอะค่ะมันยิ่งง่ายมากเลยใช่คือบางทีอ่ะนอนนอนอยู่โอกาสจะเออก็เข้ามาหาได้แล้วเออก็มีแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถมีธุรกิจส่วนตัวได้อะคือมันแบบสะดวกมากๆอย่างอย่างพี่ขวัญเปรียบเทียบแบบเป็นรถยนต์ใช่ไหมคะคืออย่างที่ว่าก็ขอเปรียบเป็นแบบเหมือนหลอดไฟแล้วกันเนาะเหมือนบ้านนึงอะถ้าเกิดเรามีหลอดไฟหลายๆดวงค่ะถ้าเกิดมันมีดวงใดดวงหนึ่งดับไปเนาะบ้านก็ยังคงสว่างอยู่
อืม
เออแต่ถ้าเกิดมันมีแค่หลอดเดียวอะแล้วมันดับลงอะ มืดเลยนะ
โอ้
จบเลยแล้ววิกฤตแบบนี้มันก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้อะเนาะนะคะ
จริง
ดังนั้นการมีรายได้หลายทางมันก็ดีกว่าแบบทางเดียวอยู่แล้วอะค่ะ
เยี่ยมเลยจริงๆแสดงว่าไม่เกี่ยวที่ว่ายุคไหนด้วยจริงๆแล้วการมีรายได้หลายทางเนี่ยคือดีกว่าแน่ๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช่
และไหนๆเราก็ทำหลายทางอยู่แล้วด้วยถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงบ้างเรานิยามคำว่าความมั่นคงทางรายได้ยังไงบ้าง
อืมค่ะ
อ่าพี่ขวัญครับ
ก็สำหรับตัวขวัญใช่ไหมคะความมั่นคงทางรายได้ก็ขวัญมองว่ามันคือตัวเราอะค่ะตัวขวัญเองเนี่ยแหละนะคะเราสามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราได้เนาะเพราะอะไรคะการที่เรา บอกว่าเราจะสร้างความมั่นคงมันก็คือเหมือนการที่เราวางแผนชีวิตเราเนาะว่าในห้าปีเนี่ยในสิบปีเนี่ยเรามองอนาคตเราเนี่ยเป็นยังไงอ่าในห้าปีเราจะมีรายได้เท่าไหร่สิบปีเราจะมีรายได้เท่าไหร่นะคะเพราะเราไม่รู้เลยอะว่าวันนี้เราจะเจอกับวิกฤตอะไรเนาะเหมือนเมื่อสักครู่ที่เราได้บอกไปอย่างตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้ทุกอย่างมันก็มีโควิดเกิดขึ้นมาเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ไหมคะถ้าวันนี้เราวางแผนชีวิตเราไว้ก่อนเราสามารถนะคะควบคุมและอยู่เหนือปัญหาได้อย่างต้องอย่างที่บอกอะว่าสมัยนี้ถ้าเราไม่ได้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเรา
อืม อืม ครับ อืม
วันนี้ถ้าเราเจอวิกฤตเข้ามา เราก็อาจจะไม่รอดก็ได้แต่ถ้าวันนี้เราสามารถมีรายได้หลายทางนะคะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตไว้ก่อนนะคะ
ครับผม
ขวัญเชื่อว่าทุกคนสามารถผ่านปัญหาไปได้สมัยนี้ยุคนี้ต้องบอกว่าประหยัดอย่างเดียวอะ save อย่างเดียวอะไม่รอดนะคะ
อืม
ไม่ใช่ไม่รอดอย่างเดียวนะคะไม่รวยด้วยอ่านะคะถ้าวันนี้เรามัวแต่ประหยัดอยู่ในแต่ safe zone safe mode นะคะเราคิดว่าเราน่าจะรอดใช่ไหมคะแต่ถ้าวันนี้วิกฤตมันมาใหญ่กว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ล่ะเราก็ไม่รอดเหมือนกันแล้วต้องบอกว่าโลกในยุคปัจจุบันนี้มันหมุนเร็วมากเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินว่าสิบปีเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิกฤตเจอวิกฤตทีหนึ่งใช่ไหมคะแต่ขวัญว่าในยุคปัจจุบันนี้มันเร็วอะเร็วกว่านั้นอะตอนนี้น่าจะเป็นแบบสองปีสามปีเราเห็นเทรนด์ต่างๆมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย
อืม ใช่ ตอนนี้สามเดือนโควิดก็มาอีกรอบแล้ว
จริง เปลี่ยนพันธุ์สายพันธุ์ไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเราไม่ไม่ไม่ทำให้ตัวเราเนี่ยมีความมั่นคงอะค่ะไม่ว่าจะเป็นรายได้เราชีวิตเราอะเราก็อาจจะ
<laughs> เออ
โดนโลกเนี่ยบีบให้เราเนี่ยต้องเร่งเพื่อสร้างความมั่นคงอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีเตรียมแผนความมั่นคงให้กับชีวิตไว้เลยอะเรื่องของรายได้หรือว่าต่างๆเนี่ยเราสามารถผ่านปัญหาไปได้แน่นอนอ่านะคะก็ประมาณนี้ละกันนิยามก็คือตัวเรานะสามารถ control แล้วก็สร้างความมั่นคงให้ตัวเราได้อืม
ครับเยี่ยมเลยนะครับอ่าโอเคแล้วน้องทิวล่ะเรานิยามไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเกิดพูดถึงความมั่นคงของรายได้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสำหรับทิวนะทิวคิดว่าคือมันต้องเป็นสิ่งที่เราอ่ะหยุดทำได้ แต่ว่ารายได้เราไม่หยุด อันนี้คือมั่นคงแบบมั่นคงสุดๆเลย ถ้าเกิดอยากได้ความมั่นคงมากกว่านั้นอีกนะพี่ ยิ่งเราอายุมากขึ้นอ่ะ แต่เราต้องทำงานได้น้อยลงด้วย เพราะว่าแรงเราก็มีจำกัดเนาะนะคะ แต่ว่ารายได้เราก็ต้องเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ อันนี้คือแบบสุดยอดความมั่นคงเลย พี่ถามว่าไหมคือรายรายจ่ายเราอะมีตลอดชีวิตเลยนะ
ถูกต้อง
เอาจริงๆอะจนบั้นปลายชีวิตเลยก็ยังมีอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเกษียณไปแล้วก็ยังมีรายจ่ายอยู่ทุกวันเลยอะค่ะ แต่ว่ารายรับอะค่ะ เราไม่ได้มาตลอดชีวิตอะค่ะ
อืม
สมมุติแค่อย่างเช่นอะเราป่วยเนาะหยุดทำงานวันสองวัน บางคนอะแค่หยุดงานแบบวันสองวันจากการป่วยอะรายได้ก็หยุดแล้วนะ
ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดในอนาคตอะเราไม่ได้ป่วยแค่วันสองวันละคะ
อืม
โอ้แล้วแบบนั้นนะจะทำทำยังไงอะ
อืม
<laughs> ดังนั้นอะคือการที่เราแบบอะมีรายได้หลายทางมีหลายทางเลือกเนาะมันก็จะเอ่อยิ่งยิ่งเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตรายได้ของเราไปอีกอะค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับทั้งสองคนครับมาถึงคำถามถัดมานะครับต้องบอกว่าเป็นคำถามยอดฮิตกันเลยทีเดียวผมเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆเนี่ยเคยถามทั้งพี่ขวัญทั้งน้องทิวแล้วว่าเฮ้ย ช่วงนี้อยากหารายได้เพิ่มจะทำอะไรดีวะอ่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนมาถามแบบนี้
ค่ะ
เราอยากจะตอบเขาว่ายังไงเรามีเกณฑ์ในการเลือกไหมว่าเออฉันมีแบบนี้แบบนี้อ่ะเรามีคำแนะนำยังไงบ้างครับหรือว่าอยากจะตอบคำถามนี้ว่ายังไง พี่ขวัญครับ
ก็มีเนาะมีเพื่อนๆเราเนี่ยอยู่รอบตัวเลยก็ถามแบบเฮ้ยทำอะไรดีทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
อย่างอย่างแรกเลยขวัญก็จะถามเขากลับว่าจุดประสงค์เนี่ยเราก็ต้องดูจุดประสงค์ของคนถามก่อนถ้าว่าเฮ้ยอยากทำอะไรเพิ่มเนี่ยเพราะอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีรายได้เสริมใช่ไหมอ่านะคะและยิ่งในยุคนี้เราต้องบอกว่า
ครับ
จะให้เรามาลงทุนหลักแสนหลักล้านเนี่ยมันก็เสี่ยงใช่ไหมถ้าธุรกิจสมัยนี้เนาะแต่ถ้ามันจะดีกว่าไหมนะคะเราก็อาจจะถามเพื่อนว่าเอ้ยถ้าเกิดแกทำงานประจำไปด้วยอยู่แล้วเหมือนเราอย่างเงี้ยอยากมีรายได้กระเป๋าสองกระเป๋าสามเราจะทำอะไรดีเนาะก็อาจจะแนะนำเพื่อนไปว่าถ้าแกอยากเพิ่มรายได้เนี่ยจากสิ่งที่แกทำอยู่แล้วเนี่ยแกก็อาจจะมองนะคะอะไรเลยเนี่ยที่ลงทุนต่ำนะความเสี่ยงต่ำเนาะแต่ว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยอ่านะคะ
มีด้วยเหรอพี่มีด้วยเหรอ
อย่างตัว มีสิคะน้องแทมนะคะต้องบอกเลยนะว่าขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าเป็นเพื่อนขวัญก็จะแนะนำถ้าแกอยากได้รายได้เพิ่มนะแล้วทำหลังเลิกงานประจำเนาะหรือว่าแกว่างเนี่ยแกสามารถทำเอ็มเวย์ได้เลยอ่านะ
อืม
บอกเลยนะคะว่าดีมากด้วยอ่านะเอาง่ายๆนะแค่แบบให้เราดูแลตัวเองให้ให้สวยให้หล่ออย่างที่ขวัญบอกว่าขวัญเข้ามาสู่ธุรกิจอะเพราะว่าขวัญชอบแบบความสวยงามใช่ไหมอ่าเราก็อยากให้เราดูดีเราหล่อเราสวยอย่างเงี้ยแล้วอย่างที่น้องทิวบอกตอนแรกเลยว่ามันเริ่มต้นง่ายๆอะแค่แบบสมัครเองอะแล้วก็ดูแลตัวเองใช้สินค้าสินค้า
ครับ
แอมเวย์มีเยอะมากนะคะมีหลายหมวดหมู่เลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยชอบหมวดหมู่ไหนเราก็สามารถเลือกนะคะจากสิ่งที่เราชอบเราเริ่มต้นได้เลยง่ายมากเลยแค่นี้และอีกอย่างนะที่สำคัญนะมันตรงกับเทรนด์ด้วยในตอนนี้อ่าเราลองดูมองรอบๆตัวเราโควิดใช่ไหมคนต้องการอะไรสุขภาพที่ดีไหมอ่านะคะแล้วโอ้โหไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยนะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนถึงรุ่นอนาคตเราอยากสวยกันไหมคะ
ครับ สุขภาพ อยาก
อยากหล่อกันไหมคะ
หล่อครับหล่อ
แน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะธุรกิจมันมีทั้ง on trend in trend after trend มันมีหลายเทรนด์มากแต่ธุรกิจ แอมเวย์มันเป็นธุรกิจที่อยู่ on trend นะคะมันอยู่เหนือเทรนด์ทุกอย่างเลยเพราะมันคือ health and beauty
อื
อืมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าถ้าเพื่อนมาถามเนี่ยก็อาจจะแนะนำเขาไปแบบนี้ว่า
ม
มันง่ายแล้วก็เริ่มต้นได้เลยแล้วก็ทำได้ระหว่างที่เราทำแบบงานประจำไปด้วยทำควบคู่ไปกันได้เลยอืมนะคะก็ประมาณนี้ละกัน
อ่าเยี่ยมเลยนะครับอ่าแล้วน้องทิวล่ะจะตอบคำถามนี้ว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งคำถามนี้จริงๆอะทิวก็ได้ถามกับตัวเองมาตลอดเลยอะว่าแบบเออจะทำอะไรดีนะ เพราะเราก็ไม่ได้อยากแบบมีรายได้ทางเดียวอยู่แล้ว ก็คิดมาตลอดเลยค่ะ ในช่วงระหว่างเรียนก็คือหาอะไรทำเพิ่มทุกอย่างเนาะแต่ว่าถ้าเกิดแบบอะยิ่งในยุคนี้ใช่ไหมทิวขอแบ่งเป็นแบบสองระยะแล้วกันสำหรับคนที่แบบอยากหาไอเดียอะไรเพิ่มเติมเนาะนะคะ
อืม
ระยะแรกเลยก็คืออ่ะเราต้องมองหางานที่มันเออถ้าเกิดอยากมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่มันต้องลงทุนต่ำอะค่ะ ความเสี่ยงต่ำเพราะว่าในยุคแบบนี้เนาะวิกฤตมันแบบเยอะมาก แล้วเราก็เอาแน่เอานอนเอ่อกับอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ ลงทุนต่ำความเสี่ยงต่ำแล้วก็ต้องเอ่อไม่มี fixed cost เพิ่มแล้ว
อ่าสำคัญ
เอา
โหเรื่องนี้สำคัญ
เลยอันนี้
ใช่ เพราะว่า fixed cost ของแค่ตัวเราก็เยอะพอแล้ว
ก็เยอะแล้ว
แบบเป็นผู้หญิงมีค่าเนาะเออค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าบ้านแบบมีหมดเลยนะคะ
อ่า <laughs>
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะหาอะไรเพิ่มอ่ะอ่ะสามประเด็นนี้ที่ทิวคิดนะในความคิดทิวนะคะอันนี้คือระยะแบบเริ่มต้นที่เราแบบอ่ะอยากลองหาอะไรทำเพิ่มแต่ถ้าเกิดเรามองในระยะยาวขึ้นนะคะพี่แทมเออทิวคิดว่ามันต้องมองแบบเกินสิบปีนะเอออย่างแบบอย่างที่พี่ขวัญบอกเลยเนาะว่าธุรกิจแอมเวย์คือมันแบบมันอยู่บนเทรนด์ตลอดแล้วอะตั้งแต่เมื่อก่อนตอนนี้หรือว่าในอนาคตนะคะคือหลายๆคนอะจะชอบถามว่าอีกสิบเอ่ออีกสิบปีข้างหน้าอะไรเงี้ยมันจะมีเทรนด์อะไรมาใหม่ๆไหมอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเออมันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดเรามองลองมองกลับกันนะคะว่าอีกสิบปีข้างหน้ามันจะมีอะไรบ้างที่มันไม่เปลี่ยน
ครับผม
เออใช่ไหมแล้วพี่แทมอ่ะถามถามพี่แทมง่ายๆเลยพี่แทมว่าอีกสิบปีข้างหน้าพี่แทมคิดว่าจะมีคนที่แบบอยากสุขภาพดีอยู่ไหมคะ
มี
อยากมีคนแบบสวยหล่อขึ้นอีกไหมคะ
แน่นอนครับ
แล้วก็อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเรายังต้องล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอยู่ไหมคะ
พี่เป็นหนึ่งในนั้นเลย
<laughs> อีกสิบปีข้างหน้าใครจะไม่แปรงฟัน
เออ
เอออีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยจะมีคนแบบหาโอกาสแบบนี้อีกไหมคะ
มี
มี
แล้วอีกสิบปีข้างหน้าจะมีคนใช้อินเทอร์เน็ตไหมคะ
มี
และอีกสิบปีข้างหน้าอาจจะมีวิกฤตแบบนี้อีกไหมคะ
เออมีไหมครับทุกคน มีเออ
เออใช่ มันมีแน่นอนอ่ะอาจจะไม่ใช่แบบโควิด สิบเก้า อาจจะเป็นโควิด ยี่สิบเก้า หรืออะไรไม่รู้ <laughs> อาจจะมีแบบมาอยู่แล้วเนาะนะคะแล้ว why not Amway <laughs> เออเพราะ Amway มันก็ไม่ต้องมี fixed cost อะไรเพิ่มแล้วค่ะเราลงทุนแค่เก้าร้อยบาทใช้สินค้าเปลี่ยนแปลงตัวเองใช้ชอบแชร์บอกต่อก็เกิดเป็นธุรกิจได้ละมันแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยอะค่ะอืม
อืมเยี่ยมเลยและนั่นคือแบบว่าหลักเกณฑ์ที่เราอยากจะแนะนำในการที่หาอะไรทำเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ซึ่ง แอมเวย์คือถือว่าตอบโจทย์เลยอ่ะโอเคเราทำสองอย่างควบคู่ไปด้วยในพูดถึงเรื่องการเวลาบ้าง แต่ละคนจัดการเวลาบริหารเวลายังไงแบบเฮ้ยทำหลายอย่างนะ ทำยังไงให้มันดีได้ทั้งคู่หรือว่าจัดการบริหารเวลายังไงครับพี่ขวัญจัดการยังไงฮะ
โอเคก็สำหรับตัวขวัญเอาขวัญว่า to do list ค่ะสำคัญมากเนาะ
อืม
คือยกตัวอย่างง่ายๆเนาะเอาแค่ว่าเราจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราก็ต้องจัดการตัวเองไหม
ครับ
อ่าเหมือนมีเหมือนมีภาระมาเพิ่มจริงไหมคะอ่าบางคนอาจจะไม่มองเป็นภาระเนาะอ่ะก็เลี้ยงสัตว์อ่ะน่ารักนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเราค่ะมันบวกเพิ่มมาหนึ่งอย่างเนี่ยนอกจากที่เราในทำในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยมันต้องจัดการตารางเวลาชีวิตใหม่อยู่ละนะว่าเราจะทำอะไรเพิ่มทีนี้เนี่ย คำถามคือถ้าวันนี้เราต้องการที่อยากจะมองหาทำธุรกิจหรือทำหารายได้เสริมหรืออาชีพหรือว่าธุรกิจเพิ่มเนี่ยแน่นอน to do list สำคัญนะคะและยิ่งขวัญเองเนี่ยกับทิวเองเนี่ยใช่ไหมเราก็คือทำทั้งงานประจำไปด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ทำธุรกิจอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเวลาสำคัญมากๆเนาะเราแบ่งนี้เลยค่ะเอาง่ายๆนะอ่ะทุกคนคิดเลขตามนะคะ เรารู้จักเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันใช่ไหมแต่เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมหนึ่ง
ครับผม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันอะแต่บางคนรวยมากเลย
อืม
แต่บางคนกลับอยู่เฉยๆไม่ได้มีรายได้มากอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า
เพราะอะไรครับ
เขาแบ่งแบบนี้ค่ะแปดแปดแปดอ่าเคยได้ยินไหมแปดแปดแปดคืออะไรแปด สาม ยี่สิบสี่มียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะแปดชั่วโมงเนี่ยให้นอนเต็มที่เลยนอนเต็มอิ่มเลยไม่ต้องกลัวหน้าเหี่ยวเลยนะคอลลาเจนเต็มที่นะนอนแต่สี่ทุ่มเลยนะแปดชั่วโมงเลยนอนนะคะแปดชั่วโมงเนี่ยทำงานประจำใช่ไหมคะก็อาจจะเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงก็แล้วแต่กันไปแล้วแต่บริษัทอีกแปดชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะเป็นตัววัดว่าเราเนี่ยจะมีความมั่นคงทางรายได้ไหมอ่าจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าไหม
เออ ครับผม
เราเคยไถ Facebook แล้วเลยเป็นหนึ่งชั่วโมงไหมคะ
เคยครับ
อ่านะคะ
ประจำ
ก็เป็นประจำใช่ไหมคะแต่วันนี้ถ้าเกิดเราไถแล้วเราได้รายได้ด้วยดีไหมอ่าแทรกแทีรกนะคะก็แปดชั่วโมงเนี้ยแหละค่ะเราอาจจะตีให้เลยกินข้าวสักสองชั่วโมง
<laughs> ด
อ่ะเดินทางสักสองชั่วโมงไปสี่ชั่วโมงเราว่างอีกตั้งสี่ชั่วโมงอ่ะทำอะไรดีล่ะบางคนจะกลับไปดู เอ่อดูหนังที่บ้าน
ครับ
หรืออาจจะไปเล่นมือถือเฉยๆหรือบางคนจะไปเล่นเกมคือไม่รู้ค่ะแต่ถ้าเราเปลี่ยนจากเวลาว่างตรงนั้นอะเอามาสร้างรายได้เพิ่มในช่วงที่เรามีแรงอยู่เนี่ยแหละอืมนะคะแล้วอีกห้าปีสิบปีอะเราไม่ต้องยุ่งกับการที่เราต้องมานั่งเหนื่อยหารายได้แล้วอะดีไหมอ่านะคะก็นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบที่เราต้องแบ่งก่อนเนาะว่าอะไรที่เราต้องทำอะในตอนนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวสิ่งที่เราชอบหรือว่าเราอยากทำอะเราค่อยไปทำหลังจากที่เรารวยแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้อย่างขวัญก็จะเรื่องของ to do list นะคะการจัดตารางแล้วก็แบ่งเวลาสำคัญมากๆอืม
เยี่ยมมาก
แล้วเราจะเห็นเลยว่าเราว่างช่องไหนแล้วเราก็สามารถสอดแทรกธุรกิจได้ตลอดเวลาเลยเพราะว่ายุคนี้มันคือยุคออนไลน์อ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ทิวบอกเลยตอนแรกเนี่ยว่ามือถือเครื่องเดียวเนี่ยแค่นิ้วคลิกคลิกคลิกเนี่ยก็สร้างรายได้ได้แล้วอะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกที่ทุกเวลานะคะเป็นเงินเป็นทองได้หมดอ่านะคะก็ประมาณนี้ละกันจัดเวลานะคะ to do list สำคัญมากค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับเรียกว่าจัดการเวลาในวันนี้เพื่อที่จะ ให้ถูกต้องอ่าครับโอเคแล้วน้องทิวล่ะจัดการเวลายังไงครับ
สบายในวันหน้า
สำหรับทิวนะคะในการจัดการเวลาเนาะก็ทิวก็จะมีการทำ to do list เหมือนกันเหมือนแบบพี่ขวัญเลยแต่ว่าของทิวอ่ะคือเราจะละเอียดกับการทำตารางเวลาด้วยค่ะพี่แทม
อืม
เหมือนคล้ายๆเหมือนตอนแบบตารางเรียนสมัยมหาลัยเลย
ครับ
ว่าแบบอ่ะกี่โมงกี่โมงกี่โมงแบบซอยรายชั่วโมงเลยเนาะก็ใน
ลงตารางแบบนี้เลย
ใช่ค่ะทำในแอปมือถืออะไรเงี้ยค่ะในแอป Calendar อะไรเงี้ยก็จะลงไว้เลยว่าแบบเออเวลาเออกี่โมงถึงกี่โมงเราทำงานประจำเนาะแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าเรามีเวลาว่างอีกกี่ชั่วโมงหรือแต่ละวันเนี่ยเราว่างแบบช่วงไหนบ้างคือเราก็จะเห็นชัดๆเลยค่ะว่าเออเรามีเวลาเยอะนะ
อืม
บางทีเราจะรู้สึกว่าเอ้ยยุ่งไม่ค่อยมีเวลาเลยแต่ถ้าเกิดเรามาซอยดูว่าเราแต่ละวันเราทำอะไรไปบ้างเนาะเราจะเห็นเลยเฮ้ยมันว่างตั้งสามชั่วโมงนะบางทีอะ
อ่า
เออแล้วสามชั่วโมงเนี่ยแหละเอามาแบบอาหารอะไรทำเพิ่มมาสร้างธุรกิจได้นะคะทิวก็จะลงแบบค่อนข้างจริงจังเลยนะตารางเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาพักผ่อนเวลาเที่ยวเวลาทำงานเวลาแบบเออทำธุรกิจแอมเวย์ทิวก็จะลงล่วงหน้าไว้หมดเลย แล้วเราก็จะทำตามตารางเลยเหมือนมหาลัยเลยค่ะเหมือนตารางเรียนเลยเนาะแบบทิวก็จะ plan เลยอะอย่างวันอีกสองวันข้างหน้าจะไปดูหนังรอบอะไรเสร็จประมาณกี่โมงแล้วหลังจากดูหนังอะเราว่างนี่อีกตั้งหนึ่งชั่วโมงทำอะไรตั้งเยอะแยะค่ะ
อ่า
อืมใช่นี่แหละคือเทคนิคเนาะคือทิวเคยเจอประโยคนึงแล้วทิวชอบมากเลยค่ะพี่แทม
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีคนไม่มีเวลาหรอกมีแต่คนไม่จัดเวลา
เอ
ว้าว
อจริง
อันนี้อันนี้ฟังเขามานะไม่ได้พูดเอง <laughs> ใช่เราเราชอบมากแล้วเราคิดว่าเอ้ยจริงเพราะว่าเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันทุกคนนะคะ
ถูกต้อง
ทำไมบางคนทำอะไรหลายๆอย่างได้ทำไมบางคนแบบทำอะไรแทบไม่แทบไม่เสร็จเลยเอองั้นก็อยู่กันที่การจัดการเวลาทั้งนั้นแหละเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าแบบซอยย่อยแล้วก็มีเทคนิคที่ดีมากนะครับเยี่ยมมากนะครับก็คราวนี้มาพูดถึงเรื่องวิกฤตบ้างแล้วกันถ้าบอกว่า เรื่องรายได้และก็รายจ่ายเรามีการจัดการยังไงบ้างเพื่อรับรองวิกฤตที่แบบเข้ามาประมาณอย่างเช่นเราเจอวิกฤตอ่ะโควิดรอบนี้กลับมาอีกแล้ว แต่ละคนมีการจัดการยังไงบ้างพี่ขวัญครับผม
อ่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆคำคำตอบมันอยู่ในคำถามอยู่แล้วนะอ่านะคะว่าเราจะต้องจัดการไงถ้าเราไม่จัดเราก็ผ่านวิกฤตไม่ได้จริงไหมคะ
อืม อืม มันก็ผ่านบ่ได้
แต่ว่าสิ่งที่ขวัญเชื่อว่าวันนี้ก็ตาม หัวข้อเลยเนาะเพราะว่าขวัญเนี่ยมีรายได้หลายทางนี่แหละมันเลยทำให้ขวัญเนี่ยรอดจากวิกฤตต้องบอกว่าถ้าไม่มีธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจนะหรือว่า
ครับผม ครับ
แอมเวย์ เนี่ยก็ก็อาจจะรอดยากเหมือนกันนะเพราะว่ารายได้เราเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงก็สวิงไปตามสภาพเนาะแวดล้อมเศรษฐกิจเอ่ยหรือแม้กระทั่งวิกฤตต่างๆอย่างที่บอกอะถ้าเรามีการวางแผนชีวิตเราหรือว่ามีอะไรสำรองให้ชีวิตอะอ่านะคะเราเราขวัญว่ามันผ่านไปได้อยู่แล้วอะแล้วแล้วก็เรื่องของการจัดอันนี้ก็คือส่วนตัวละเราก็แล้วแต่เลยว่าเราจะแบ่งเนาะออกมาเป็นรายรับรายจ่ายนะคะ
ครับ
ที่เก็บหรือลงทุนต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งแบบเรื่องของการทำธุรกิจอันนี้เราก็ manage เอาเองได้เลยเนาะส่วนตัวขวัญเองเนี่ยขวัญขวัญยังคงเชื่อนะคะว่าเราสามารถผ่านวิกฤตหลายๆวิกฤตได้ถ้าเรามีเงินหลายกระเป๋า อืมเพราะวันนี้ดับไปวันนี้หายไปแต่สอง
อืม
สาม สี่ยังอยู่ เพราะเราเราไม่รู้เลยว่าอย่างที่บอกอะว่าอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอกับวิกฤตอะไรบ้าง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดการตัวเอง <laughs> แล้วเดี๋ยวรายได้เนี่ยเราก็จะมั่นคงแล้วก็จัดการได้ได้เองอ่านะคะก็ประมาณนี้อืม
ก็คือเตรียมพร้อมรับมือวิกฤตไว้ก่อนเลย
เตรียมพร้อมแน่นอนใช่ใช่ค่ะ
เยี่ยมนะครับอ่าแล้วน้องทิวล่ะครับ
ค่ะก็เออจริงๆมันก็ต้องจัดการทุกอย่างอยู่แล้วอะเนาะเออมันมันปล่อยไหลไม่ได้ค่ะแต่ว่าของทิวจะ basic มากเลยค่ะพี่แทมคือเหมือนแค่เราอะก็ใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้ เออแค่นั้นเลย basic มาก <laughs> ก็ก็แค่ใช้ให้น้อยกว่าที่หาแล้วก็จะมีเงินเก็บถูกไหมคะแต่ของทิวอะทิวจะมีเป็นแบบ saving หรือว่าเป็นเงินเก็บด้วยอันนี้มันก็แล้วแต่เทคนิคเนาะคือของทิวอะก็จะแบ่งเป็นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือนนะคะเราก็จะเก็บไว้เป็น saving ของเราเหมือนหยอดกระปุกอะเหมือนเมื่อก่อนเลยหยอดกระปุกออมสินอะไรเงี้ยนะคะซึ่งไอ้เงินก้อนนั้นอะเราก็ถือว่าเป็นเงินเก็บแล้วก็จะไม่ยุ่งกับมัน
อืม อ่า
อ่า คือมันอาจจะไม่ทำให้เรารวยมากจากการเก็บเงินแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่ามันจะทำให้เรามีวินัยทางการเงินค่ะ
ถูกต้องเลยสำคัญ
อืม
ใช่
มาก
ใช่อันนี้อันนี้สำคัญที่สุดเลยแล้วไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรมาเนาะแต่เรายังมีแบบอ่ะมีวินัยหรือมีเงินเก็บของเรามันจะฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีรายได้อีกหลายกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราอยู่รอดบนวิกฤตไม่ว่าจะวิกฤตอะไรก็ตามเนาะก็อยู่รอดได้ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับอ่าปรบมือปรบมือปรบมือนะครับคราวนี้หลายๆคนตอนนี้ทำรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมีหลายกระเป๋าแล้ว อ่าพอจะมีคำแนะนำไหมว่าเฮ้ยเคล็ดลับการเริ่มต้นธุรกิจ
อืมค่ะ
หรือการมีเพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋า ให้เคล็ดลับเพื่อนๆเราหน่อยครับ
โอเคได้เลย ก็ตอนนี้ทำธุรกิจเวเนาะก็ต้องอยากให้เคล็ดลับในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะง่ายๆเลยค่ะ สมัครค่ะ <laughs> ไม่ยากเลยนะ
เก้าร้อยบาทนะครับผม
สมัคร เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ
ลิงก์ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยโอเค
<laughs> พอเราสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอ้โหแอมเวย์มีหลากหลายหมวดหมู่สินค้ามากนะคะ เรามีทั้ง
ครับ
Healthy Beauty เทคโนโลยี โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย เราเลือกได้เลยค่ะ เราชอบแบบไหน เราอยากเริ่มแบบไหน อย่างส่วนตัวขวัญเนี่ยขวัญเริ่มง่ายๆเนาะ เพราะแอมเวย์มันลงทุน ต่ำอ่ะความเสี่ยงก็น้อยนะคะ
ครับผม
แล้วแถมบวกกับแพลตฟอร์มที่เขามีระบบหลังบ้านจัดการให้เรา โอ้โห ไม่ต้องแพ็คเอง ไม่ต้องส่งเอง ไม่ต้องสต็อก ไม่มี fixed cost ดี มีแต่เงินเข้ามา <laughs> นะคะ fixed cost ก็ก็โอ้โหแทบจะไม่มีเลย fixed cost คือแอร์ที่บ้าน
ครับ
กับอินเทอร์เน็ตที่ต้องจ่าย ใช้อยู่แล้วไหมคะใช้อยู่แล้วนะคะ
ใช้อยู่แล้ว
มันเรียกว่าไม่ใช่ fixed cost เลยเนาะ ก็ง่ายๆนะ สมัคร เก้าร้อย นะคะ ขวัญก็เลือกจากการที่เราดูแลตัวเองนี่แหละนะคะ อย่างที่บอกอะแปรงฟันไหมคะอ่าสระผมไหมคะ ก็ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแหละค่ะ ดูแลตัวเองให้สุขภาพดีหุ่นดี หุ่นสวย แล้วต้องบอกว่าโซเชียลมีเดียเท่ากับหน้าร้าน
อืม
แค่นั้นเลย เรานะคะ อยู่ที่ไหนก็เป็นหน้าร้านให้ตัวเองได้ เราแค่ดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ คนก็ต้องถามแล้ว เฮ้ย ไปทำอะไรมา สวยขึ้น อ่า หุ่นดีขึ้น จริงไหมนะคะ แค่นั้นเลย แล้วก็ หมั่นนะคะทำแบบในไลฟ์สไตล์เราเนี่ยแหละ โอ้โห เดี๋ยวนี้ทุกคนแบบชอบถ่ายรูปกันอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook ก็แล้วแต่เลย ใครถนัดแพลตฟอร์มไหนนะคะ หรือว่าบางคนจะเก่งทำ YouTube ก็ได้นะคะ เราก็สามารถสร้าง create content ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ผ่านไลฟ์สไตล์ของเรา ผ่านตัวตนของเราเนี่ยแหละ เราก็สามารถสร้างธุรกิจได้ง่ายๆแล้วในยุคนี้ ทุกเวลาทุกที่หารายได้ได้ เพียงแค่มือถือคลิกเดียวเอง อ่า
ว้าว
นี่ก็คือเคล็ดลับของขวัญเอง ลงทุน เก้าร้อย บาท สมัครแค่นั้นเลย ง่ายมากค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าทำแค่นี้ก็เกิดธุรกิจได้
ใช่
โอเคอ่ะแล้วน้องทิวล่ะครับมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
จริงๆเคล็ดลับก็ไม่มีเลยค่ะ <laughs> มันไม่มีมันไม่มีอะไรแบบซับซ้อนขนาดนั้นเนาะจริงๆทิวแค่เชื่อว่าเออถ้าเกิดเราแบบสนใจเนาะเราก็มาลองทำดูก่อนก็ได้เหมือนแบบลองดูก่อนลองฟังก่อนลองทำก่อนเพราะว่าอย่างที่พี่ขวัญบอกค่ะแอมเวย์มันลงทุนต่ำมากๆอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรเลยเนาะเพราะว่าทุกความชำนาญที่เกิดขึ้นนะคะมันก็เกิดจากการแบบเราลองทำผิดลองทำถูกมาทั้งนั้นน่ะ
<laughs> เออ ครับ
ในยุคนี้คือมันแบบ anytime anywhere
ใช่
อืม
ใช่มันแบบ anytime anywhere มันไม่ต้องคือเราไม่ต้องมีภาระอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคือเนี่ยเราก็ลองมาฟังข้อมูลก่อนลองทำดูก่อนลองใช้สินค้าก่อนแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองอะยังไงคนก็ทักอยู่แล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงด้วยวิธีไหนก็ตามว่าไหมคะสวยขึ้นดูดีขึ้นผอมลงคนทักแน่นอนแต่ประเด็นอะเออแอมเวย์อะเวลาคนทักอะมันมันเกิดการต่อยอดได้ด้วยไง
ใช
อ่า
่
ใช่แค่ใช้สินค้าก็ก็คุ้มแล้วนะคะพี่แทม
ถูกต้อง
เพราะว่าสินค้าแอมเวย์แบบสินค้าดีมากแบบดีมากจริงแค่ใช้กับตัวเองอะก็คุ้มแล้วถ้าเกิดเราใช้ชอบแชร์บอกต่อเห็นผลลัพธ์มันก็เกิดการต่อยอดได้
ปังจริงเออ
อืมง่ายๆถ้าเกิดอยากลองดูก่อนนะอาจจะลองใช้สินค้าดูก่อนก็ได้ตัวไหนที่เราแบบเล็งไว้ชอบอยากลดหุ่นอยากเปลี่ยนแปลงผิวอยากดูแลสุขภาพเพิ่มเติมตรงไหนก็อาจจะปรึกษาคนที่แนะนำหรือว่าเออคนใกล้ตัวได้เลยเนาะที่แบบเขาทำธุรกิจแอมเวย์อยู่อะไรเงี้ยค่ะแค่ลองใช้สินค้าก็จริงๆอ่ะเปิดใจกับตัวเองนี่แหละอืมค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ และนั่นคือเคล็ดลับจากทั้งสองท่านนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากมายนะ ผมเชื่อว่าเพื่อนหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้แรงบันดาลใจในการหาอีกหนึ่งกระเป๋าหรือหลายๆกระเป๋าเพิ่มเลยนะครับ แล้วต้องบอกว่าวันนี้ได้ทริคดีๆกลับไปเยอะเลยต้องขอบคุณเกสทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เคยเป็นคนมีแต่ความวุ่นวาย จนไม่เคยมีเวลา ทำตามตารางเดิมๆซ้ำมา ชีวิตฉันน่าเบื่อ จนในวันหนึ่งได้มาพบเธอ ชีวิตก็เริ่มสดใส เธอตามสีสันข้างในหัวใจ โลกนี้ทั้งใบไม่เหมือนเดิมเวลาที่ไม่เคยมี วันนี้ฉันมีได้เพราะเธอ จะทำให้ฉันค้นเจอ ตัวฉันเอง โอ้เธอ ฉันอยากขอบคุณจริงๆจากใจนี้ การเจอเธอ คือสิ่งแสนดีที่สุดที่ฉันรอ จะขอ ยืนอยู่ดูแลกันไป ยังไม่ท้อ ไกลแค่ไหน จากนี้ฉันขอ ก้าวไปกับเธอ ถ้าในวันนั้นใจฉันไม่เปิด คงไม่มีเธอในวันนี้ ทำให้ได้รู้ว่าโอกาสที่ดี จะได้ทุกที่แค่รับมัน ทุกอย่างที่ไม่เคยมี วันนี้ฉันมีได้เพราะเธอ จะทำให้ฉันค้นเจอ ความฝัน โอ้เธอ ฉันอยากขอบคุณจริงๆจากใจนี้ การเจ อเธอ คือสิ่งแสนดีที่สุดที่ฉันรอ จะขอ ยืนอยู่ดูแลกันไป ยังไม่ท้อ ไกลแค่ไหน จากนี้ฉันขอ ก้าวไปกับเธอ เธอ ฉันอยากขอบคุณจริงๆจากใจนี้ การเจอเธอ คือสิ่งแสนดีที่สุดที่ฉันรอ จะขอ ยืนอยู่ดูแลกันไป ยังไม่ท้อ ไกลแค่ไหน จากนี้ฉันขอ ก้าวไปกับเธอ